างเม็ดเลือด อีโป พอเม็ดเลือดมากขึ้นแล้วกลับกลัว August ยี่สิบหก สองพันสิบเก้า by แซนชัยหยดซิลรักษาโรคไตเรื้อรังอยู่ได้รับยาฉีดกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดเอริโตรปูเอนินเป็นประจำบางครั้งแม้ฮีบีสูงเกิน สิบสอง ก็ยังได้ยาฉีดอยู่ได้อ่านพบว่าการฉีดยานี้ทั้งๆที่ฮีบีสูงเกิน สิบสอง แล้วมีผลทำให้เสียชีวิตมากขึ้นทำให้กังวล ตอบครับ ประเด็นที่หนึ่ง ประโยชน์ของยากระตุ้นการสร้างเม็ดเลือด เอริโตรปูเอติน ผมเรียกชื่อยานี้ว่าอีโป้ละกันนะ ตั้งแต่มียานี้ออกมาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ชีวิตของคนป่วยโรคไตเรื้อรังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การที่ยานี้ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงทำให้โรคโลหิตจางซึ่งเกิดจากไตผลิตอีโป้ไม่ได้กลับดีขึ้นทันทีทำให้ความทุพพลภาพลดลงอย่างมาก ผู้ป่วยออกกำลังกายได้มากขึ้นสมองแจ่มขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น อัตราตายจากโรคหลอดเลือดก็ลดลงด้วย ดังนั้นการใช้ยานี้ดึงปริมาณเม็ดเลือด ซึ่งวัดจากฮีบีหรือฮักก็ได้ ขึ้นมาใกล้ระดับปกติคือให้ฮีบีอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง จี เอ็ม ดี แอล หรือฮักอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จึงมีแต่ได้กับได้ และถือเป็นมาตรฐานการรักษาที่ยอมรับกันทั่วไป การเทียบค่าฮีบีกับฮักให้ใช้สูตรฮักเท่ากับฮีบี เอ็กซ์ สาม ประเด็นที่สอง ผลเสียของยาอีโป้เมื่อพยายามดึงฮีบีให้สูงระดับ สิบสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไปเมื่อยาอีโป้มันดีกับคนเป็นโรคไตเรื้อรังมากเหลือเกิน จึงเกิดคำถามว่าทำไมเราไม่ให้ยาจนดึงปริมาณเม็ดเลือดแดงขึ้นมาเท่าคนปกติละ นำไปสู่งานวิจัยในยกที่หนึ่งชื่อ Normal Hematocrit Study เอ็น เอช เอส ซึ่งเอาคนไข้โรคไตเรื้อรังมาจับฉลากแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งฉีดอีโป้โดยตั้งเป้าให้ได้ค่าฮัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำอีกกลุ่มหนึ่งตั้งเป้าให้ได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือฮีบีเท่ากับ สิบสาม เป็นอย่างต่ำเพิ่งทำวิจัยไปได้ไม่นานก็ต้องหยุดกลางคันเพราะกลุ่มที่จะเอาฮีบี สิบสาม ขึ้นไปนั้นทำท่าว่าจะตายและเกิดหัวใจวายมากกว่า คือหยุดวิจัยกลางคันด้วยเหตุผลทางจริยธรรม แต่ข้อมูลที่ได้นั้นไม่พอที่จะแสดงนัยสำคัญของความแตกต่างระหว่างทั้งสองกลุ่ม เรียกว่างานวิจัยนี้สรุปอะไรเป็นตุเป็นตะยังไม่ได้ ยกที่สองเป็นงานวิจัยชื่อ Correction of Hemoglobin and Outcome in Renal Insufficiency C H O I R Study เอาคนไข้โรคไตเรื้อรังมาจับฉลากเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งฉีดอีโป้โดยมุ่งเอาฮีบี สิบสามจุดห้า ขึ้นไปอีกกลุ่มหนึ่งมุ่งเอาแค่ สิบเอ็ดจุดสาม ก็พอทั้งนี้เอาจุดจบเลวร้ายสี่อย่างคือ ตายอัมพาต หัวใจวายหัวใจล้มเหลวเป็นตัววัดผลผลวิจัยพบว่าถ้ามองจุดจบที่เลวร้ายแยกกันทีละอย่าง ทั้งสองกลุ่มไม่ต่างกันเลยจึงฟันธงอะไรไม่ได้อีกแล้ว แม้ว่าถ้าเอาจุดจบที่เลวร้ายทั้งสี่อย่างมานับรวมกันจะพบว่ากลุ่มที่จะเอาฮีบี สิบสามจุดห้า ขึ้นไปมีจุดจบที่เลวร้ายสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญก็ตาม จึงนำมาสู่ยกที่สามคืองานวิจัย Cardiovascular Risk Reduction by Early Anemia Treatment with Epoetin Beta CREATE Study ซึ่งเปรียบเทียบการฉีดอีโป้ในคนไข้เตรียมล้างไตกลุ่มหนึ่งเอาฮีบีถึง สิบสามจุดศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ กรัมต่อเดซิลิตรเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งเอาฮีบีแบบมักน้อยแค่ สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ดจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตรก็พอ ผลวิจัยปรากฏว่าเกิดจุดจบที่เลวร้ายไม่ต่างกันเลยระหว่างทั้งสองกลุ่มแม้ว่ากลุ่มที่จะเอาฮีบีสูงสูงจะเกิดลิ่มเลือดอุดหลอดเลือดมากกว่า มีความดันสูงมากกว่าและโรคไตเรื้อรังเดินหน้าเร็วกว่าก็ตาม งานวิจัยทั้งสามนี้แม้จะฟันธงผลไม่ได้ชัดเจน แต่ก็ทำให้วงการแพทย์เริ่มแหยงแยงว่ายาอีโป้อาจจะไม่ปลอดภัย หากตะบันจะเอาฮีบีสูงสูงระดับ สิบสาม ขึ้นไปมูลนิธิโรคไตอเมริกัน เอ็น เค เอฟ จึงออกคำแนะนำ ไกด์ไลน์ ว่าฉีดอีโป้ เอาแค่ให้ได้ฮีบี สิบเอ็ดจุดศูนย์ ถึง สิบสองจุดศูนย์ กรัมต่อเดซิลิตรก็พอแล้วถ้าโลภมากจะเอาฮีบี สิบสาม ขึ้นไปอาจเสียมากกว่าได้นะประเด็นที่สาม ความกังวลในกรณีของคุณถ้าคุณหมอของคุณตั้งใจจะเอาฮีบีสูงสูงเพราะท่านชอบของท่านแต่คุณกังวลคุณก็คุยกับคุณหมอของคุณสิครับถ้อยทีถ้อยหารืออย่างน้อยก็ชวนกันยึดตาม เอ็น เค เอฟ Guideline คือเอาฮีบี สิบเอ็ดถึงสิบสอง ก็น่าจะตกลงกันได้แต่ถ้าคุณหมอท่านไม่ได้ตั้งใจจะเอาสูงแต่ลืมดูผลเลือดอันนั้นมันเป็นประเด็นความพลั้งเผลอก็อย่าว่ากันเลยเพราะของมันเผลอกันได้อย่าลืมว่าเป้าหมายฮีบีเป็นแค่แนวทางประกอบการใช้ยา มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรตัวความกังวลเสียอีกที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายทุกวันนี้พอมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมากผู้ป่วยก็พลอยมีประเด็นให้ต้องกังวลมากขึ้นด้วย เพราะผู้ป่วยเกือบจะร้อยทั้งร้อยมักจมอยู่ในโลกของความคิดมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดคือมีแนวโน้มจะคิดโน่นคิดนี่อยู่แล้วพอมีข้อมูลอะไรมาแหย่นิดหนึ่งก็ตกหลุมความคิดถอนตัวไม่ขึ้นเลย เท่ากับเป็นโรคเรื้อรังแล้วหมดโอกาสได้ใช้ชีวิต เพราะไปมัวแต่กังวลกับโรคกังวลก็คือตีตั๋วล่วงหน้าไปอยู่ในอนาคตซึ่งไม่ได้มีอยู่จริง แต่ชีวิตใช้กันที่เดี๋ยวนี้คนที่มีความกังวลจึงเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิต ดังนั้นการจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลอินเทอร์เน็ตควรต้องฝึกวางความคิดควบคู่กันไปด้วย ถ้าเป็นคนที่จมอยู่ในความคิดแบบถอนตัวไม่ขึ้นและยังวางความคิดไม่เป็นหรือวางแล้วแต่วางไม่ลง ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเสียเลยดีกว่า ชีวิตจะสุขสบายกว่านะครับ นายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์